โอ้ มาพี่น้องมื้อนี้
ปาดเข้า
ปีใหม่ปีใหม่
ปาดเข้าก้อนก็เลยอยู่ปาดหนึ่งแต่ว่า
ปันพูดหมู ปันพูดหมู ซอยจุ
ลุงไปก็บ่เล่นน้ำยังไงบ่รุ่นน่ะ
อันนี้จะก้อยติดมันพี่น้อง หางขี้หาด
แล้วบักตัวยักษ์ไป
ทีมงานเฮา
เป็นร้องเป็นชนะกับยา
จวดจาด
ไปไอ้ของตาบอดเหลือ 2 นาที
มาพี่น้อง
มันได้เก้า
ให้ลุงโอจุเจียว
อย่าไปในแม่ล่ะคนกินจุแม่
ซอยจุ
ว่าน่ะ
บ่ได้ก็เลือกบ่ได้ก็ที่มันสองมันอะไร
สดสดร้อนร้อนๆเลยนี่
ตับหวาน
น้ำจิ้มยะโส
ผัก
แปะซะดินะ โอ้ยแปะซะหมูดิบ
อันไหนสมไหนขมเนี่ย อันสมอยู่ข้าง สมอยู่ลุงซ่อนครับ อยู่ข้างหลัง
แปะซะ
ห่อเมียงเล่นบ่
ห่อเลย นี่ล่ะเนี่ยมันแซ่บ
อันนี้สมครับ
โอ้ ห่อเมียง
ผมอยู่ข้างหลัง
ใส่สองอันเลย
นี่เห็นบ่
ใส่มันรูโคอันสีหล่น
เอาโถ
เคยซื้อไก่มาฝาก
แซมจิ้มไป
ซื้อไก่
เฮ้ย บาดนี้ เอา
3,000 ผลฝาก
เมียงเลยพี่น้อง ห่อเมียงเลยบาดนี้
นี่มันแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาฮอด
ลองเฮ็ดเบิ่งเลยนี่ โอ้โหเลยนี่
ปรากฏว่าได้ซื้อมา 4,000 เอามาฮอดนี่บ่สู้ตัว
สุดยอดเลย
เสียเงินถิ่ม
บ่ขายขี้ทุน
นั่นแล้ว เออ
นี่ตัวมาใหม่
แซ่บแม่นบ่ สดๆ บุญปีใหม่เฮา
มันจันทร์ มันจันทร์อยู่กับที่
เฮ้ย เขาได้บักล่วงเขาเข้ามานี่แฮงจังเขาไปอีกพี่น้อง
ยอด ของแท้เนี่ย
มันนอกตามเดียวเด้
ได้บักล่วงเขาไปนี่ เอ้ย เรียบร้อยเลย
สองเศร้าดิ
สองเศร้า
อะไรนี่มันมาสามเกี่ยวแล้วไหม
โอ้ แซ่บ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 
แซ่บบ่ เอาอีก ลองใหม่ดิ
แต่ย่างเกี่ยวมันเพิ่งขาวเข้ามาเนาะ
ใส่อ่อน ใส่อ่อนคุย ใส่อ่อนคุยตับพี่น้อง คุยตับสด
แกงบ่ธรรมดา
ตับสด
ตับสดสด
มีกินกับเจ้าเท่านั้นครับ คันนั้น คันเกียร์เข้ามา
คุย
เกียร์ว่าขาเข้ามา
คุย
บางเนี้ยโตมา
สุดยอดเลย
สดเดียดแล้วมั้ย
รวมเลย
บ่ล่ะ
แต่ว่ามันกินกับที่ว่าห้องนี้
มันต้มข้างใน
ข้อมันครับ
แซ่บ
ข้อมันบ่สุก
เฮ้ยพี่น้อง
เออ
แต่ว่า
นี่ละ
สดเลียนนี้เขาเตะข้อมันยังบ่สุก
เจ้ากล้าสด
แสดงว่ามันเป็นลูก
เนี่ยคนลาบบ่
ไปหากินแล้วครับ
คนลาบบ่
เกียบนะ
นี่เครื่องมีเบิดแล้ว
รอเขาแล้ว
กินซะก่อน กินซะก่อน กินซะก่อน
มีซักหลายเดือนเลย ขนาดมันไหล
เดี๋ยวเด้อ แล้วเด้อ ว่าไปซื้อเด้อ มันสองเท่าเนี่ย
ก่อนเกือบกิโลละ เกือบครึ่งกิโล
ข่อยแล้วบ่กล้า
อันนี้เป็นเจ็บซองเลยเขาตีเขาคนมันระเบิดกระตุกกระตุก
นี่บ่
โอ้ยแต่เป็นยัง
ตับหวาน
หาเขาเลยแหละ
ตับหวาน
จะหนาไปทันพอดี
ตับหวานได้อยู่
ตัวเขาว่าพอดี
เนี่ยเพราะว่าหน้ามันได้อย่างเงี้ยมันหักอะ ว่าคันเขาเกี่ยวคนมึงเพราะมันน่ะ
เออ ผมมันเข้มแล้ว
ออกพร้อมกันเลย
เพราะว่าคนมันกระโดด
เอาน้ำซุปน้ำใส่ก็ได้ครับมัน
เอาน้ำมัน เอาน้ำใส่ลงเข้ม
มันบ่แทงสุดจะเยี่ยมแม่คนไหมมันแทงสุดเยี่ยมไหนน้อง
เดี๋ยวของยายเกียรติถ้ามัน
จวดเลยบัดนี้
นั่นแล้ว เออ บีบบักนาวใส่พี่น้อง
เหมา ค่าเหมาเนี่ยเกี่ยวเท่าไหร่ อย่าให้ถูกตัวละเกินพัน เอามาเบิ่งเล็กน้อย เก็บตัวเนี่ย
จุตับหวานพี่น้อง ตับหวาน ตับหวาน ใส่กับบัก
ไม่เนาะ
นี่
ผมไปแล้วตัวนั้นน่ะ ผมเมาแล้วตัว เอาผมผิด
หลายหลาย
ผมลืม สีเขียวสีเหลืองคือกันเนาะ
ผมได้ที่ อิหยังอะ ได้กันเนาะ อีกคน
เมื่อวานครับว่าไป
อีกคน
ครับ
ตีอยู่นี่ เขาสิไปนำเจ้าอยู่เด้ อยากให้เจ้าไปตีอยู่บนที่พื้นที่น่ะ ที่ไป
มา
นี่ เขาเจ้าตีมาจำ
ติดมัน
อยู่เลย แซ่บ หนังขี้ห่าน เพิ่มหนังขี้ห่าน
ปีแล้วเอาหัวบ่บกอีกเทีย
เออ
นี่เอาเครื่องก่อนนะ
ก้อยพี่น้อง ก้อยหมู แซ่บ
มันไม่หอมๆ
ก้อย ข้าวคั่ว นี่ไหม
เก็บต้นขี้กะ
บักนาว
เอาตามนั้นครับ อะไรไม่รู้เสียบ
เออ
มันผสม
เนี่ย
นี่นี่
ไหนเบิ่งดิ
นี่ยังเยอะ
ไปไม่หลายเหมือนกันนะ
คน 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 คน
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันนี่มันมาละมาเลยนะ
บุญ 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 เออ บุญมันให้
โอ้ย
ไปแล้วละ
พอบ่
โอ้
อีกบ่
เนี่ย เอามีอีกหน่อยก็ได้
ฮะ
อีก
ลองเสียวไปปากคาดยังเหมือน
เลือดได้ใส่อีหยังอยู่บ่
โอ้ เร็ว โอ้ นั่นเลย
บ่มีเวลาที่เลี้ยง เอาเลี้ยงตัวเดียว
โอ้ 4 โลเนาะ
เดี๋ยวนี้เมื่อวานน่ะมาสั่งแล้วเลย 3 โล 3 อีก เนี่ย เลขกันนำกับลุงลั่นเนี่ย
เลี้ยงไม่ได้เลย
ผมเลี้ยงสองตัว ตัวหนึ่งมันเป็นคู่น่วม ตัวหนึ่งน่วม กางมุ้งอย่างดี ยุงก็บ่ได้กัด
โคราช
บักไทยอย่างเดียว
เดียว
เออ บักกัน นี่ขอเอิ้นนี่ก่อน เจ็ดนี่ก่อน 700 เดือน เจ็ดวงนี่ก่อน
ดาวล้อมเดือน
เออ ดาวล้อมเดือน
ดาวมีไว้เบิ่งบ่
ดาวมีไว้เบิ่ง
ดาวล้อมเดือนน่ะ เห็นบ่
มันล้อมเลย เมื่อพุ่นน่ะ
ไปจอด
ว่ากันเมื่อบอก 3,000
ไอ้ลำเดียวจอด
ละเมื่อนั่นน่ะ
ล้าน
เมื่อมาหลายโพดเว้ย เมื่อพุ่น
บ่มีดอก ขนาดค่ายใหญ่เขาเล่นเลยตีเย็นไป
เอามามื้อนี้ละ
ครับ ราคามาเป็นหมื่นเลย
ถ้าว่าชั่งกิโลเราซื้อให้ว่าซั่น
เรียบร้อย
ไอ้ 3 โล 8 ซื้อให้ 380
ซิมบ่
บ่ละ อ่ะ ซิม อ่ะ ซิม เอกซิมดิ
ไก่บอลไก่กิโลแล้วน่ะ ขาย
คำใหญ่ๆ เนี่ย ตับพร้อม ใส่ตับพร้อม
ขายตัวละแล้ว
ตามลงยีเนาะ
ก้อยพี่น้อง ก้อยหมูเน้นๆ เลย
ตีได้เห็นบ่
สดหมูป่า
เป็นไก่งาม เป็นไก่ไทย
เว้ย เมียนมา เมียนมานั่นแล้ว
มันตีดูล่ะ แต่ว่ามันตีใหญ่คือมาลงยีเนาะ แต่ว่าเมื่อวานมัน
สุดยอดบ่ แซ่บเฉยเลย
เป็นตัวยู
มันต้องไก่ย้อน ไก่
หนักตำไก่ย้อน แต่ว่า
มันบ่มีเกียร์
แม่น